สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็เริ่มกลับมาว่ากันใหม่ไปกันต่อนะครับกับแนวทางในงวดต่อไปนะครับ 1 กันยายนนะครับสถานีต่อไป คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับก็มีสูตรที่เข้าเหมือนกันนะครับลงเป็นคู่ชุดให้ชุดที่เข้าเหมือนกันก็คือ2ตัวล่างนะครับหลัก10เข้ามาที่ตัวชนหลักหน่วยก็เข้ามาที่ตัวชนจับคู่ชุดให้ก็2คู่ชุดนะครับในชุดนี้ก็จะมี63แล้วก็73เดี๋ยววันนี้เรามาตาม2ชุดนี้นะครับ2สูตรเทียบชนหลัก10ล่างแล้วก็2สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับของงวดที่แล้วก็เข้ามาที่คู่63นะครับแต่ในชุดสรุปผมก็ไปเน้นไปให้น้ำหนักที่เลขคี่นะครับหลัก10ก็หลุดนะครับเน้นไปที่คู่73ก็หลุดนะครับในชุดสรุปนะครับชุดนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อก่อนที่จะมาตามชุดนี้ก็มาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับในงวดนี้ มาดูที่สรุปไปให้นะครับผิดก็ว่าผิดนะครับถูกก็ว่าถูกผมก็จะยึดตามที่ผมสรุปนะครับจะไม่ไปยึดตามสูตรนะครับเพราะว่าสูตรมันมีหลายสูตรมันก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าและก็สูตรที่หลุดนะครับก็จะยึดตามที่สรุปนะครับสรุปผิดก็ว่าผิดสรุปเข้าก็ว่าเข้านะครับของงวด16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับอันนี้ชุดสรุปบนนะครับก็หลุดนะครับหลักร้อยที่เลือกมาก็ไม่มีเลข8นะครับหลัก10ที่เลือกมานี่ก็ไม่มีเลข6หลักหน่วยก็ไม่มีเลข5เหมือนกันนะครับจับคู่ชุดให้ก็หลุดนะครับในชุดสรุปบนนะครับสูตรที่เข้ามีไหมเรามาดูสูตรนะครับที่ลงไว้หลักร้อยนี่หลุดเลยนะครับไม่มีเลข8นะครับหลัก10สูตรที่ได้เลข6ก็จะมีอยู่1สูตร2สูตรนะครับมีอยู่2สูตรเน้นไปที่เลขคู่เหมือนกันแต่ว่าในภาพรวมแล้วเลข6ไม่เด่นนะครับก็ไม่ได้เลือกมานะครับเลข6ส่วนหลักหน่วยนะครับที่ได้เลข5นะครับมีอยู่1สูตร2สูตร 3 สูตรนะครับ ชุดนี้ลงเทียบชนไว้3สูตรชนกันที่เลข4นะครับแต่2สูตรนี้เข้ามาสูตรนี้ผิดนะครับ ที่เลือกมาในภาพรวมก็เน้นไปที่เลขคู่นะครับกันไว้ที่ เลข1ที่เป็นเลขคี่นะครับ ไม่ได้เลือกเลข5มานะครับก็หลุดนะครับในชุดสรุปบนนะครับ ชุดสรุปล่างนะครับ ครับผลรางวัลที่ออก63นะครับ ให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับกันไว้ที่เลขคู่คือเลข4นะครับไม่ได้เลือกเลข6มานะครับ หลุดนะครับหลัก10ส่วนหลักหน่วยนะครับเข้ามานะครับตัวเด่นตัวที่เรามองว่า เด่นนะครับเลข3นะครับแต่ ไปพลาดที่หลัก10นะครับไม่ได้เลือกเลข6มานะครับให้น้ำหนักไปที่เลขคี่ จับคู่ให้ก็ได้แค่เฉียดนะครับ5373นะครับก็หลุดนะครับในชุด สรุปล่างนะครับงวดนี้ สูตรนะครับถ้าเรามาดูสูตรนะครับสูตรเลขล่าง ที่ได้เลข6หลัก10ก็จะมี2สูตรนี้นะครับที่เข้าตัวชนมานะครับลงให้เป็นคู่ชุดกับ หลักหน่วย2สูตรเทียบชนนี้ชนกันที่เลข3ก็คือ2สูตรนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามนะครับชุดนี้ หลักหน่วยที่ได้เลข3นะครับมี1สูตรชุดนี้ก็เข้าตัวชนมานะครับ ชนกันที่เลข3ตัวเดียวเหมือนกัน แต่จับคู่ให้กับหลัก10ชุดนี้นะครับไม่มานะครับ แล้วก็ สูตรนี้นะครับที่ได้เลข3นะครับ1 2 3 4 5หลักหน่วยที่ได้เลข3มีอยู่5สูตรนะครับที่ลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาตาม2ชุดนี้นะครับหลัก10ที่เข้าตัวชนมาหลักหน่วย3ตัวเดียวเข้าตัวชนมาเดี๋ยววันนี้เรามาตามดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับในงวดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ2สูตรนี้เรามาดูหลัก10ก่อนนะครับหลัก10 2สูตรนี้ ชนกันที่6กับ7กับผลรางวัลที่ออก 6 3นะครับหลัก10ล่าง เลข6เข้ามา สถิติก็จากงวดที่ออก36นะครับ2 0เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวดติด วันนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่1นะครับของงวดที่แล้วสูตรนี้ คำนวณไว้4 5 6 7นะครับกับรางวัลที่ออก6 3เลข6เข้ามา ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยบนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วย หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หลักร้อยบน ก็คือเลข8นะครับ แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1ก็เลข8นะครับบวกกัน2ครั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้ายนี้ให้เอาตามถ่ายทอดสดนะครับถ้าไปดูตามใบตรวจนี่ อาจจะสลับกันนะครับครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ อย่างเลขหน้างวดนี้ครั้งที่1นะครับตามถ่ายทอดสดนะครับ602ครั้งที่2 247นะครับ บางทีตามใบตรวจเขาก็จะเอา247มาขึ้นก่อนนะครับมาไว้ข้างหน้าเป็นครั้งที่1เพราะว่าเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าจริงๆ602นะครับออกมาก่อน สูตรนี้นะครับ8บวก8เป็น16 16บวก8อีกเป็น24ได้เลข4เพิ่มไปทีละ แต้มนะครับ4ตัว4 5 6 7 1กันยา68จะไปต่อหรือไม่นะครับ หลัก10ล่างนะครับ สูตรที่2นะครับ สถิติเท่ากันนะครับสูตรนี้ ของงวดที่แล้วนะครับ6 3 เลข6เข้ามา ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2หลักร้อยบนก็คือเลข8นะครับหลัก10เลขท้ายครั้งที่2ก็เลข8 8 3 24ได้เหมือน กันนะครับ4แต่สูตรนี้ เพิ่มไปทีละ3แต้ม5ตัวนะครับ4 7 0 3 6 1 กันยา68รอลุ้นว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ หลัก10ล่างนะครับ ถ้าเอามาเทียบชนกันนะครับ ระหว่าง2สูตร งวดนี้ ตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลข4มีเลข7มีเลข6ชนกัน3ตัวนะครับงวดนี้ ชนกัน4 6 7 1 กันยา68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ2สูตรเก่าที่เข้ามานะครับ เรามาดูหลัก หน่วยนะครับ หลักหน่วยสถิติของสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออก06นะครับ2สูตรเทียบชนของงวดที่แล้ว3ตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก63เลข3เข้ามา มาดูสูตรนะครับสูตรนี้เป็นตัวเลข3ตัวนะครับ ของงวดที่แล้วคำนวณไว้293กับผลรางวัลที่ออก63ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก10ล่างแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข6 ร้อยสิบท้ายครั้งที่1หลักร้อยเลข8หลัก10เลข3 6บวก8เป็น14 14บวก3เป็น17ลบ3นะครับตัวแรก7ลบ3เหลือ4 4บวก4เป็น8 7 4 8 1กย68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชม สูตรเก่าก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สูตรที่2นะครับเป็นตัวเลข3ตัวเหมือนกัน กับรางวัลที่ออก63 เลข3เข้ามา ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก10เลขหน้าครั้งที่2บวกกัน2ครั้ง ก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับก็คือเลข4หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2เลข9 4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น17ได้เลข7เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ7 0 3 1กย68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเอามาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ตัวที่ชนก็ คือเลข7นะครับ7ตัวเดียวเพียวๆ จะมีมาหรือไม่นะครับ1กย68นะครับรอลุ้นว่า จะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เราได้หลัก10หลักหน่วยนะครับมาจับคู่ดูนะครับ ในงวดนี้ จะเป็นยังไง ของงวดที่แล้วนะครับ ของงวดนี้ หลัก10ชนกัน3ตัวนะครับ4 6 7หลักหน่วย7ตัวเดียว1สิงหา1กันยายนนะครับงวดต่อไป1จับคู่ก็จะได้3คู่ชุดนะครับก็จะมี4 7 6 7 77 นะครับ ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับงวดนี้ยังไม่มีสูตรแต้มรวมที่จะมาตัดนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ก็ เข้ามาเฉพาะ ของงวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่นะครับ สูตรเลือกคู่คี่ หลุดนะครับ สูตรเลือกเข้ามาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ได้เลขคี่ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับงวดที่แล้ว เข้ามาเฉพาะหลักหน่วยเลือกคู่คี่หลัก10นี้ผิดนะครับ งวดนี้ สูตรเลือกคู่คี่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ สูตรแต้มรวมก็หลุดนะครับ แต้มรวมล่างหลุดนะครับงวดที่แล้ว ก็ลองไปพิจารณาก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้ายังไงก็จริงๆก็อยากให้รอดูภาพรวมไปหลายๆสูตรนะครับ ค่อยตัดสินใจ ใครถูกใจตรงใจแล้วก็พิจารณาเอานะครับ การตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ